สวัสดีครับ สวัสดีครับ และสวัสดีครับ ผมหมาเก้าอี้กับไดอารี่ที่รักนะครับ เอ่อ ต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ยังหายไปนาน แต่ว่าเอานะ อย่างน้อยยังไงก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของทำไมถึงต้องเริ่มต้นระบบด้วย อาร์ อาร์ เท่ากับหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หมาจะต้องให้นิยามครับ win rate แล้วเนี่ยมันก็คืออัตราการชนะของระบบเรานั่นเองนะครับ ถ้านึกไม่ออกมันก็คล้ายๆกับที่เวลาเราไปเปิดกาชาปองในเกมต่างๆ แล้วก็จะ มีโอกาสได้ตัว
What we're gonna do is skip.
rare มากน้อยแค่ไหน
Yes.
ประมาณอย่างนั้นนะครับ
All the rares are gone. That is what we do from now on, friends.
เรื่องต่อไปที่หมาต้องพูดนั่นก็คือเรื่องของ risk reward ratio ครับ หรือคือสัดส่วนของกำไรเมื่อเทียบกับ การขาดทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามี reward ที่มากนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เงินเยอะมากขึ้น และก็จะดีขึ้นด้วยในระยะยาวคล้ายๆกับระบบของคาสิโนที่เราเล่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะไปต่อในเรื่องที่มันยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกกันว่า expectancy นั่นเองครับ ก็คือกำไรคาดหวังหรือกำไรต่อไม้นะครับ เมื่อคิดอัตราส่วนมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสูตรของมันก็คือเอาอัตราชนะคูณด้วยกำไร แล้วก็ลบด้วยอัตราการแพ้คูณด้วยเงินที่ต้องสูญเสียในแต่ละครั้งนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรที่จะรู้ว่าระบบของเราเนี่ยมีค่าตรงนี้เท่าไหร่นะครับ เพื่อสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ในระยะยาวครับ ทีนี้เนี่ยหากเราเอาตัว expectancy มาทำการวิเคราะห์และดูดีๆนะครับ เราก็จะพบว่ามันประกอบไปด้วยสองส่วนครับ ส่วนแรกถูกเรียกว่า win rate ครับ และส่วนที่สองนั่นก็คือส่วนของ reward นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองจากตรงนี้แล้วเราจะเห็นได้ว่า สองค่านี้ครับมันจะค่อนข้างที่จะแปรผกผันกันครับ หมายความว่ามันยากมากที่เราจะทำให้ทั้งสองค่าเนี่ยมีค่าสูงด้วยกันทั้งคู่นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกัน และสัมพันธ์กันนะครับ จากนั้นเนี่ยหากว่าเรานำค่าของ อาร์ อาร์ มาพอตคู่กับ win rate นะครับ มันก็จะได้กราฟมาตามรูป ซึ่งในกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันแบ่งเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งที่ expectancy เป็นลบ และอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่ expectancy เป็นบวก ดังนั้นหน้าที่ของเราคือพยายามทำยังไงก็ได้ให้ expectancy มันเป็นบวกให้ได้ไว้ก่อนนะครับ จากที่หมาบอกไว้นะครับ ว่าควรจะเริ่มต้นระบบด้วย อาร์ อาร์ เท่ากับหนึ่ง เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานำตัวค่า อาร์ อาร์ เท่ากับหนึ่งเนี่ยมาคำนวณใน ค่า expectancy นะครับ สิ่งที่เราได้ออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นไปตามในรูปก็คือ เราเอาอัตราชนะคูณด้วยหนึ่งลบด้วยอัตราการแพ้คูณหนึ่งเหมือนกัน อย่างน้อยต้องเท่ากับศูนย์คำว่าศูนย์หมายความว่าไม่ได้ไม่เสียนะครับ เมื่อเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้ออกมาเลยก็คือเราจะรู้ว่าค่า win rate ที่เราต้องการจริงๆมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็คือเป็น win rate ปกติ ที่เป็นตรงกลางที่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมกำลังจะบอกให้รู้ว่าเราควรจะต้องมี win rate ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ถ้าเป็นไปได้นะครับ และไม่ควรจะต่ำกว่านั้น เพราะตอนนี้หมากำลังจะเสนอแนวคิดให้เรามองมันในรูปแบบของเกมการเล่นเกมเกมหนึ่งนะครับ เมื่อมาพูดถึงเกมการแข่งขันแล้วหมาก็ต้องมาให้นิยามของเกมครับ เกมการแข่งขันโดยทั่วไปเนี่ยมันจะแบ่งออก สอง ประเภทนะครับ การวัดอัตราการแพ้ชนะ หนึ่ง คือเกมที่ตัดสินการแพ้ชนะด้วยคะแนนนะครับ อย่างเช่น กีฬาประเภทวอลเลย์บอล ประมาณอย่างนั้นนะครับ หรืออย่างที่ สอง คือใช้เวลาในการตัดสิน เช่นฟุตบอลครับ ก็คือเมื่อหมดเวลาแล้ว คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ ก็มาวัดกันตรงนั้นนะครับ ว่าใครเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าเกมมี สอง อย่างนี้ การอธิบายจะง่ายขึ้นครับ และถ้าเรามองดีๆแล้วเราก็จะเห็นว่าเกมในการเทรดแบบเก็งกำไรนะครับ เป็นการมองที่การชนะด้วยคะแนนนะครับ ไม่ใช่เวลา ยกเว้นอย่างเดียวนะครับ คือยกเว้น closed system ซึ่ง closed system เนี่ยจะเป็นการมองในรูปแบบเกมแพ้ชนะในทางของเวลานะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า win rate กับ risk reward ยังคงสำคัญในเกมของการเก็งกำไรอยู่ดีนะครับ จากนี้ไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นเข้าในตัวของเรื่องกันดีกว่าว่าควรสร้างระบบที่ อาร์ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง และ win rate มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องยอมรับความจริงก่อนนะครับว่า win rate เนี่ยมีผลกับจิตใจเรามากครับ การที่เราผิดบ่อยๆนะครับ ต่อให้ อาร์ อาร์ สูงเนี่ยจิตใจเราก็ต้องแย่แน่นอนครับ ดังนั้นหมาเลยให้ความสำคัญว่า fair game คือเราควรจะมองว่าแพ้และชนะคือ หนึ่ง อาร์ ไปเลยครับ เมื่อได้เท่าไหร่ก็ควรจะเสียได้ไม่เกินเท่านั้นครับ ข้อสองนะครับ เมื่อเราตั้งต้นด้วยแนวคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่ติดอยู่ในกับดักที่เขาบอกกันว่า อาร์ อาร์ น้อยกว่าศูนย์ก็ได้ แต่ขอ win rate เยอะๆไว้ก่อน เพราะหมารู้ว่าการหา win rate เยอะๆมันหายากมากครับ และข้อ สาม ในการที่จะหาระบบเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งวนว่าเราจะเอา อาร์ อาร์ เท่าไหร่ดีนะ ให้เริ่มต้นจาก อาร์ อาร์ เท่ากับ หนึ่ง ไปก่อนเลยครับ แล้วก็ตามหา win rate ให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ จากข้อ สาม นี้เองครับ เราค่อยมาทำข้อ สี่ ก็คือเมื่อได้ win rate ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมามองดูอีกทีนึงนะครับ ว่าตัวระบบของเราเนี่ยมันสามารถอัพค่า อาร์ อาร์ ขึ้นไปได้สูงแค่ไหน ซึ่งมันจะอ้างอิงจากความเป็นจริงของระบบได้มากกว่านะครับ โอเค เรามาดูกันต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ win rate มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้ก็จะถึงเวลาที่เราจะมาหาว่าเราจะทำยังไงให้ อาร์ อาร์ มากกว่า หนึ่ง และควรจะมากได้สักแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปย้อนดูในคลิปเก่าๆ อย่างที่หมาเคยทำให้ดูอย่างเรื่องหมาแอบอะไรเงี้ย หมาก็จะพยายามบอกว่าให้เริ่มหาจาก อาร์ อาร์ เท่ากับหนึ่งก่อนนะ แล้วหมาก็ทำการทดลองให้ดู แล้วก็เอาข้อมูลมาให้ดูว่าค่า win rate ของระบบตัวนี้อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งหมาบอกได้เลยว่าเท่าที่หมาเคยทำระบบและหามาเนี่ย win rate ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบหก ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสักแค่นี้ครับ ถ้าใครที่ได้ win rate สูงกว่านี้ก็ต้องยอมรับว่าเออเขาเก่งเก่งกว่าจริงๆนะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรา ได้มาเรียบร้อยปุ๊บ เราก็มาดู ในตัวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือคลิป Basic Series อี เอ็ม เอ นะครับ ในคลิปเนี่ยช่วงท้ายของคลิปนะครับ หมาก็จะ บอกถึงตัวระบบที่หมาใช้ในการเทรด หมาบอกได้เลยครับ ระบบนี้หมาใช้ในการเทรดจริงๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในตัวของ System นั้นมันให้ค่า R ที่สูงมากๆเลยครับ สูงจนผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่คิดว่ามันจะไปได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในคลิปนั้นหมากลับพยายามที่จะไม่พูดถึงในเรื่องการหาค่า อาร์ อาร์ เฉลี่ยนะครับ และไม่อ้างด้วยว่ามันเป็นเท่าไหร่ เหตุผลเพราะว่าในการหาค่า R เฉลี่ยเนี่ย หลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดนะครับ ก็คือใช้จำนวนที่ชนะ หรือจำนวน maximum อาร์ อาร์ มาคำนวณหา R เฉลี่ยเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาคำนวณแบบวิธีการแจกแจงเป็น distribution ออกมานะครับ เราถึงจะรู้ว่าตัวระบบของเราเนี่ยมันมี range ความกว้างของ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวไว้หมาจะทำคลิปต่อไปออกมาให้ดูแล้วกันนะครับ เราจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วควรจะเลือก อาร์ อาร์ แบบไหนของระบบเรานะครับ ทีนี้หมาก็อยากจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นก็คือเจ้าตัว Closed System นะครับ ทำไมหมายังแนะนำว่าอยากให้ทุกคนลองทำ Closed System อยู่นะครับ เพราะว่าตัว Closed System เองเนี่ยมันเล่นในรูปแบบของเกมที่ต่างกันครับ เขามองเกมการแข่งขันไปที่เวลาในการตัดสินนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาในการแข่งขันของ Closed System เนี่ยมันเป็นอนันต์นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการแข่งขันเรายังสามารถเก็บ Cash Flow ซึ่งถือว่าเป็นคะแนน เอามาใช้ในการ สู้ต่อไปในเกมนะครับไปได้เรื่อยๆ เมื่อเริ่มต้นจากแนวคิดตรงแบบนี้ครับมันเลยทำให้อัตรา win rate มันกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ win rate กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรของ Efficiency หมายความว่า อาร์ อาร์ ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปครับ แต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่า เมื่อ อาร์ อาร์ ไม่มีความจำเป็นและ win rate เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ต้องแลกเลยใน Closed System นั่นก็คือเวลาครับ หมายความว่าบางออเดอร์เราจะติดเป็นระยะเวลายาวนานได้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้ว่าเกมอันนี้คือเกมที่ใช้เวลาเป็นการตัดสิน ซึ่งจะแตกต่างจากเกมเก็งกำไรที่ใช้คะแนนตัดสินนะครับ หลังจากที่ได้ฟังคลิปตัวนี้ไปแล้ว ผมคิดว่าก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่หมาต้องการจะสื่อให้เห็นจริงๆเลยเนี่ย คือหมาอยากจะให้เริ่มต้นมองเกมในการเทรดเนี่ยเป็นในรูปแบบของการแพ้ชนะที่เท่าเทียมกันก่อนนะครับ นั่นก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่ง อาร์ แต่พยายามหา win rate ให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อน แต่ win rate เมื่อมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไม่ได้หมายความว่า มันจะต้องมากกว่าเยอะๆครับ เราต้องการแค่อยู่ใน range ประมาณ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยมาเริ่มวิธีการปรับแก้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือการมองย้อนหลังกลับไปในตัวระบบจริงๆของเราเองนะครับ เราจะได้รู้ว่า อาร์ อาร์ ที่สมควรใช้ในระบบเรามันคือเท่าไหร่ แต่เพียงแต่ว่าหมายังไม่ได้อธิบายในตอนนี้ และเดี๋ยวหมาจะอธิบายในคราวต่อๆไปนะครับ ให้เข้าใจกันว่าการหา อาร์ อาร์ ที่มันสอดคล้องกับตัว System ของเราจริงๆนะครับ มันควรจะคิดแบบไหนการ distribute ยังไง เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปต่อไปแล้วกันครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หมาเก้าอี้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปมาเยอะๆ